สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะฮะผมมีไส้ทอดหางหมูกรอบน้ำจิ้มรสเด็ดมาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับผมน้ำจิ้มดูคุณผู้ชมปั่นมาแบบละเอียดมากจุ่มจิ้มเข้าไปไอ้จุ่มจิ้มจิ้มเข้าไปนะครับผมติดขึ้นมาเลยแหละ
ของ อุ้ย <laughs> ของทอดนี่แหละถูกใจ
ฝั่งนี้เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแจ่ว
แจ่วนะครับผมนี่นี่นี่ใบมะกรูดครับ นี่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 กัดโชว์เลยอะ
โอ้โห เฮ้ยตอนแรกคิดว่าจะไม่กรอบ กรอบกรวบเลย
กรอบเลย กินไส้ก่อนเลยผมชอบกินไส้
เอามา อยากกินหมู <laughs> อยากกินหมู
เฮ้ย
จิ้มแจ่วหน่อย
มาครับคุณผู้ชม อร่อย วันนี้เป็นเมนูกับแกล้ม ไม่มีส้มตำไม่มีข้าว
เข้าท่า
ไส้ก็ยังกรอบอยู่
หนังกรอบมาก
ทอดใหม่ๆ
เฮ้ยโอ้โหแย่งซีนไอ้ตัวหลังเลยวันเนี้ย
นอนเลย ก็ถึงลาบปลาเพี้ยเลยอ่ะ ใบมะกรูดลาบไก่อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้มันต้องลาบไก่ แซ่บไหมซีฟู้ดอ่ะ
อร่อยนะ เข้มข้น จุ่มมาติดเลยคุณผู้ชม
น้ำจิ้มปั่น เข้ากัน
น้ำจิ้มเจ้านี้ทำอร่อยดี
ขอจิ้มไส้มั่ง
ไส้มันท่องทอดปุ๊บกินเลย
ใช่
มันเย็นปุ๊บมันก็อย่างเงี้ยแต่ยังโอเคกว่าวันนั้นวันนั้นเหนียวกว่านี้
นี่ปล่อยไว้แป๊บเดียวเนี่ย มันเย็นเร็วมาก คนละฟิลกับ หมูกรอบเลยอ่ะ
นะ
หมูกรอบนี่กรอบกรอบ อันนี้เคี้ยวนานนะ มัน เดี๋ยวต้องเอาสบายมาเหลาฟันละ มันไม่คม
ขี้เกียจอุ่นคุณผู้ชม เอามาจากตลาดก็
กินเลย
ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ มันก็เลยแบบไม่กรอบ กินได้อยู่เหนียวก็อร่อยอย่างนึง มันเนี่ย คนไม่มีฟันฟันไม่ครบก็เดือดร้อนหน่อย
ผมเคี้ยวยากมาก
อันกรอบๆไม่เอานะคุณผู้ชมนะ อันกรอบๆไม่เอานะ อันนี้นะ หน้ากรอบๆอ่ะ จับดูก่อน
เมื่อกี้ไม่ได้ดู จับมาใส่ปากเลย นัวจิ้มแจ่ว
ตัวอร่อยเลยคุณผู้ชม
ทอดใส่แป้งมันๆดีนะ
กินไส้ไม่ได้ก็กินพวงมัน อร่อย
เฮ้ย กินได้อย่าว่างั้นสิโอ้โหยังหนุ่มยังแน่น ผมไม่ยอมไม่ง่ายหรอก
อ้าว นี่ ยังแซ่บเนี่ย
เด็กๆน้องๆหนูๆอย่ากินลูกอมนะ
ที่ฟันไม่แข็งแรงว่ามันเป็น กินอะไรมาไม่รู้คุณ
ไม่ใช่ ผมเป็นคนชอบกินลูกกวาดลูกอมแต่เด็กฟันผุ
ฟันโยกฟันคอนเคี้ยวอะไรแข็งๆก็ไม่ได้ อายุยังไม่ถึง20คุณผู้ชม ฟันคอนมาแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เขี้ยวปักนะ
คอนไปไหนคอนไปข้างหน้าอีก คอนออกมา
ฟันหน้าตรงนี้คือกัดของแข็งไม่ได้ มันเจ็บ เดี๋ยวมา ตาสว่าง
เอาไหน ผมแบ่งกันเด้อเอา ให้นอนกินไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยอย่าว่างั้นสิ ไม่น่ากัดดึงเลย
ใครมากัดดึง เอา ตกลงว่า ของใครเป็นของใครบ้างน้ำจิ้ม
อ้าว
มันจะมีมันแค่ตรงนี้ หางหมูอ่ะ คุณผู้ชม เอาออกก็มีแต่เนื้อเลย
มีไม่เยอะนิดเดียวมัน
เด้งออกมาครับ
ไปเร็ว
หมูกระโดด
เนี่ยต้องการแบบนี้ กรอบมาก ชิ้นนี้ มันต้องกรอบแน่นอน
สมุนแบ่งกัน เอานี่คนเอานี่ให้กินได้กินเร็วอ่ะ
เข้าท่า
นี่กรอบ นี่ครับ วางไส้มันออกไปหมดแล้วคุณผู้ชม เหลือแต่ความกรอบแล้วอร่อยมาก
เข้าท่าดีจิ้มแจ่ว
มดไม่ไหน
มันไต่ขึ้นมา
มดแดงน้อย ผมชอบพวงไส้มากกว่า มันมีแป้งอ่ะมันกรอบอ่ะ ส่วนนี้กินไม่ได้กินได้แต่มันช้าให้หมากินไป คนบางคนก็กินไม่ได้คุณผู้ชม
กินเลย มันเคี้ยวช้าหน่อย
ไหนใครเอาไหน อย่างเร็ว แบ่งกัน
เหลือ2 ชิ้น
พอแล้ว เดี๋ยวนี้จะไว้ ตอนเย็นไปร้านน้องแนน จะไปกินกับน้ำปั่นคุณผู้ชม เย็นๆทอดซ้ำอีกให้มันกรอบๆฟูๆวันนี้ก็เป็นของกับแกล้มเนาะมันก็เหนียวๆหน่อยหนึบๆหน่อยอะไรอย่างนี้
นะ อร่อยดี
แป้งก็อร่อยส่วนผมชอบเทพพวงมันกรอบนะครับผมอันนี้ผมจะเก็บไว้กินตอนเย็นโน่นนะครับผมไปนั่งเล่นนะครับไปกินน้ำฟงน้ำปั่นนะครับก็เอานี่ไปด้วยให้มันกรอบๆฟูๆหน่อยนะครับ
นั่น ทอดอีกรอบ
ไปพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ